พ่อ ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
เบกเซวี่อยู่เกม Minecraft เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ผมเพิ่งมาอัดตอนช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสามห้าวันนี้ ต้องมาตะเบิดมาขอให้ตัดไม้สร้างบ้านก่อนเลยกันนะ ผมว่าคลิปนี้จะทำเป็น part ๆเลย ผมไม่บิดคนดูแล้ว ผมสาบานถ้าบิดผมไม่ตัดไม้กันเลยดีกว่า เราจะเปิดสงครามกับพวกมีกัน อย่างแรกเราต้องการนี่ เตียงนอนกับไม้กัน แต่เตียงนอนมันต้องใช้คนแก่สามัน เชี่ย แม่งแต่โคตรนาน อีกบล็อกหนึ่งอีกบล็อกหนึ่ง งั้นผมขออนุญาตเร่งคลิปในการตัดไม้เลยนะคนดูไป อย่างแรกผมต้องคราฟเป็น ผมว่านะผมควรคราฟกล่องก่อนเลยคนดู เพื่อเราเปิดสงครามพวกแม่งสองตัวต้องโทรหาเจ้ามีละ แม่งเสมีเนี่ยแต่เสียกำมะลองไอ้เหี้ย แม่งเสียดูไบเศรษฐีน้ำมันไอ้เหี้ยเนี่ย ดูมันรับสายกูวะ ฮัลโหลครับพี่ โอเคไหม
ว่ามีอะไร
มึงกูนึกว่ามึงกลับบ้านแล้วก็เลยโทรมาหา
ก็ ก็อยู่แถวบ้านแต่ไม่ได้อยู่บ้าน
โอ้ยเฮ้ยเสียกำมะลองกู
แต่เพิ่งดึกอยู่นึง
แล้วกลับบ้านกี่โมงอะพี่
เนี่ยผมผมอยู่อยู่กับชัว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 
โอ้โห เด็กเอ็นอยู่กับเด็กเอ็น
อยู่กับชัว
อ๋อได้ได้ได้
พูดมาก พูดมากไอ้กระดูกสองทับหก
มันแม่ว่าว่าวันนี่เขาว่าวันเขาว่าวัน
วันวันวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เอ๊ะดีมาก
เดี๋ยวจะคลิปมึงไปหาชูมึงเจอกู
แม่เอ้ยใจเย็นใจเย็น
กวาดเสียหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงเจอกูไอ้สัตว์
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
ตรงไม่โยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปจองตามที่ตามที่ที่ที่ตามที่ที่ที่โคตรดีรู้เรื่องไรโคตรดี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 
อีแมปลูอีแมปลูอีแมป
ไม่เจอเหล็กโอ้โหถ่านยะ กูจะรวยขุดบ่อน้ำมันเล่นเลยพี่ พอพอเฮียฟ้ายังไม่มืดฟ้ายังไม่มืด เดี๋ยวกูต้องโทรหาแม่งอีกรอบดิ เฮ้ย เฮีย ตกใจสัตว์ หมาเฮียอะไร ผมผมนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวขอจะจบ part part แรกก่อนแล้วครับ part สองรายต่อไปก็ต้องรอพวกไอเฟียวพวกมีมาปะ ไปคลิปแรกเลย